สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะคะ ดอกไม้สวยๆ งามๆ ที่ลานวังปู่สวนหย่อมนะคะกำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ มุมนี้อ้าวออกดอกสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ดอกกุหลาบ โอ้ วันนี้วันอังคาร สีชมพูนะเสื้อเราเลยนี่นะคะ ว้าว ดอกไม้สวยๆนะคะ ต้องอยู่คู่กับคนสวยๆ ฝนก็ตกด้วย <laughs> นี่นะคะ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ดอกไม้สวยๆมากเลย นี่ งาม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 สวยๆนี่นะคะ สวนยอมนะคะ ช่วงนี้บ่าวมืดตัดแล้วนะ มุมนี้นะ ตัดหญ้าแล้วนะ นี่นะคะ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ วันก่อนจ่าเอ็มก็มาตีกอล์ฟนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้ก็รถปูนมาเทเนาะนะคะ ก็ปูนป้าก็ให้อ่ารถปูนนะคะ แล้วก็ทีมช่างเอาปูนนะคะ ที่เหลือถ้าปูนเหลือนะคะ ก็เอามามาเทด้านหน้าตรงร้านกาแฟนะคะ นี่ค่ะ ตรงร้านกาแฟเนาะนะคะ ก็เวลา เอฟ ซี เดินขึ้นนะคะ จะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะอ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูภาพมุมกว้างนะคะ นี่อย่างเอส แอนเดินขึ้นอู้สบายเลยนะนี่ค่ะ แล้วก็เดินเข้าร้านเลย เพราะแต่ก่อนตรงนี้มันจะมีทางขึ้นนะ มันจะสูงนิดนึงนะคะจ้ะสำหรับผู้สูงวัยก็จะยากนิดนึงนะกลัวจะล้มเนาะนะคะจ้ะอันนี้ก็นี่ค่ะ เพิ่นก็เทราดมาถึงตรงจุดนี้เลยนี่ค่ะเออโอ้ดีมากเลยนะนี่เห็นไหมเดินแล้วก็เดินไปทางห้องน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูภาพ นี่เนี่ยค่ะนะเนี่ยก็เมื่อวานช่างก็ได้คุยกับป้าแล้วนะคะจากว่าเทตรงไหนอะไรอย่างนี้นะอ่ะนี่ครับเป็นลานอ่านะด้านหน้าเนาะนะคะอ่าก็เขาเรียกว่าสามารถเดินไปที่ร้านกาแฟนะคะ หรือว่าเนาะแล้วก็มุมข้างๆอาจจะมีต้นไม้มาวางนะมีต้นไม้มาวางมุมๆตรงนี้นะคะ ประดับนะคะ ก็คงจะสวยงามนะคะวันนี้ฝนตกฝนตกนะองค์ปู่เล่นน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <coughs> เราก็มาเดินดูงานที่เราจะทำนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะก็เอ่อนะเดี๋ยวรอดูว่าฝนจะหยุดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าริมริมบริเวณตรงนี้นะคะนี่ค่ะก็จะมีหญ้าอยู่นะคะนี่นะคะ ด้านหน้าเนาะนะคะ ด้านหน้าอ่าเขาเรียกว่าตรงลานองค์ปู่นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีหญ้าขึ้นอยู่นะเดี๋ยวก็จะมาตัดตัดหญ้าบริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะได้สวยงามเนาะนะคะ อ่า แล้วก็มุมนี้ด้วยนะคะ มุมนี้ก็จะมีหญ้าอยู่นะ โอ้ ต้นไผ่นี่ขึ้นสวยเลยนะ ต้นไผ่ อืม ดู ดูนะ มันแตกเนาะ อืม ต้นไผ่ ต้นไผ่ก็สามารถตัดแต่งแต่งกิ่งได้นะ <coughs> ตัดแต่งกิ่งได้มันดูสวยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวชวนย่าชิเพื่อนๆมาทำกัน เนี่ยก็จะมีหญ้านะบริเวณนี้นะ หญ้านิดๆหน่อยๆก็ตัดออกได้ค่ะ เพราะว่าจะได้ดูและสวยงามไม่รกนะคะจ้ะไม่รกเนาะเออนะเดี๋ยววันนี้ถ้าฝนหยุดเนาะถ้าฝนหยุดนะแอดแอนก็จะมานะดูนะบริเวณบริเวณตรงนี้นะคะนะอ่านี่นะส่วนของเอ่อฝั่งป้าอ้วนนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ตัดบริเวณตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วหญ้านะคะค่ะนะคะหญ้าอ่าเหลือมุมตรงนี้นะคะ มุมข้างๆนะคะ มุมข้างๆยังไม่ได้ตัดเนาะนะคะจากเมื่อวานก็พักเครื่องก่อน เพราะว่าเครื่องถ้ามันร้อนเกินไปมันก็จะน็อกนะคะ ก็พักเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ก็ว่าจะพากันมากวาด แต่ว่าฝนตกนะฝนตกซะก่อนนะมันก็จะกวาดยากนิดนึง เดี๋ยวต้องรอให้หญ้ามันแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะกวาดนะกวาดได้นะคะถ้าหญ้าแห้งมันก็จะถ้าเปียกงี้มันจะหนักนะ มันจะหนัก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอนะวันไหนที่แดดแรงๆนะคะเนี่ยค่ะนี่อันนี้ก็จะหญ้าเยอะนิดหนึ่งนะคะ มันจะมีท่อน้ำอยู่นะ เอฟ ซี อ่ามันจะมีท่อน้ำอยู่ เดี๋ยวเราตัดเราก็ระวังท่อด้วยนะคะอ่าท่อน้ำเนาะนะคะนี่ค่ะ มีต้นไม้มีต้นอะไรนะคะเดี๋ยวเราก็ตัดออกให้มันโล่งๆนิดนึงนะคะอ่าให้มันโล่งๆนิดนึงนะ นี่นะคะโอ้เยอะอยู่เด้นี่ท่านผู้ชม ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็นี่ค่ะกำลังสูงขึ้นเลยนี่ เนี่ยนี่ค่ะ สูงขึ้น แต่หญ้าสูงกว่าคนอีกนะ นี่ค่ะหญ้าสูงกว่าแอนอีกนะดูนะโอ้โหดูนี่ถ้ามาได้สูงแล้วมันสูงลิ่วเลยนะ เอฟ ซี ว้ายหนาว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 นะฮะโอ้โหกระเด็นว่าจะเอาเสื้อมาใส่ไม่ได้ไม่ได้แวะเข้าเดินเข้าบ้านเลยนะแวะมาทางนี้เลยนะฮะนี่ค่ะ เยอะมากเลยนี่นู่นไปถึงนู่นเลยท่านผู้ชมนู่นนี่นะคะนี่สูงกว่าเอสเอสอีกต้นหญ้าดูนี่นะฮะเดี๋ยวจะยืนให้ดูนะดู <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเจอเครื่องตัดหญ้าแป๊บเดียวนะคะ ล้มหมดระเนระนาดเลยนะคะ เจอเครื่องตัดหญ้าแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็จะล้มระเนระนาดไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะด้านหน้านู้นนะคะบ่าวมืดก็ตัดเสียเกลี้ยงเลยนะคะจ้ะอ่านะคะ ตัดจะเรียบเลย นะเขาเรียกว่า เอ่อเดี๋ยวนี้มันจะมีเอ่อเครื่องใบมีดนะคะที่แบบว่ามันเป็นลวด นะคะเป็นแบบใหม่ นะเป็นแบบใหม่นะให้คือมันตัดดีมากเลยนะคะนี่ค่ะบ่าวมืดก็จัดเสียเรียบเลยนะคะนี่ นะไม่ต้องมีอะไรปลูกข้างหน้านะโอ้ดูแล้วโล่งสะอาดเลย นะ นะแอดแอนว่าดีนะ เออคือไม่ต้องมีอะไรปลูกข้างหน้าหรอก <laughs> นะคะเพราะว่ามันดูแล้วมันมันดูแล้วมันก็ไม่สวยงามเนาะแต่ถ้าเราโชว์แค่นี้นี่นะก็จะมีความสวยงามอันนี้ก็รอมากวาดหญ้าเหมือนกัน นะรอนะแต่ว่าเผอิญฝนตกนะคะนี่ นะก็ยังไม่ได้พากันมาเกลี่ยเอาหญ้าออกเลย เนาะ นี่ค่ะบ่าวมืดอันนี้ส่วนที่บ่าวมืดตัดนะตัดหญ้านู่นตัดไปถึงนู่นเลยนะบ่าวมืดนะตัดดูแลสวนด้านหน้าหมดเลย เนี่ยค่ะก็รวมด้วยช่วยกันค่ะนะรวมด้วยช่วยกันนะบางทีบ่าวมืดก็เอ่อพาป้าไปธุระนะไปนู่นขับรถนะเป็นพลขับนะท่านผู้ชม อ่าเป็นพลขับนะบางทีก็ต้องพาป้าไป โอ้ใบเตยสวยมากเลยนี่ดาด้าเอาใบเตยมาปลูก นะใบดาด้าเอาใบเตยมาปลูกนี่ นะคะกำลังขึ้นสวยเลยเจอฝน เนาะนี่ตัดแล้วก็โล่งสะอาดสวยงาม เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวพวกกงกิ่งกิ่งไม้ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะมา ตัดตัดแต่งกิ่งเนาะนะคะจ้ะ เออ นี่ในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะตัดสเกลี้ยงเลยนะคะ นี่เรียบเลยสวยงามด้วยนะสะอาดตาม เนี่ยเดี๋ยวกิ่งมงกิ่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตัดตกแกะกิ่งออกเนาะนะพอดีอันไหนที่เรา ไม่ต้องเอาไว้ก็ไม่ต้องเอาไว้นะมันดูมันดูแล้วมันก็ไม่ได้สวยนะใช่ไหมถ้ามันยื่นออกมาเนาะ นะคะเออ เอออ่ะเดี๋ยวต้องถามป้าก่อนว่าป้าตัดแต่งกิ่งออกได้ไหมเนี่ยนะมันยื่นออกมาอย่างเงี้ยนะ เออมันยื่นออกมา อ่าก็ดูอันไหนที่มันไม่สวยเราก็เอาออกเนาะ นะเดี๋ยวรอถามป้าก่อน ป่ะ เนี่ยค่ะโล่งสะอาดเลยนะคะ นู่น สะอาดไปถึงพูนเลย นะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวส่วนตัดแต่งกิ่งนะก็เดี๋ยว น่าจะเป็นบ่าวมืดเนาะนะบ่าวมืดนะคะมีเครื่องที่คุณแม่ อำพรนะคะซื้อให้กับ ทางวังปู่เนาะนะให้ตัดแต่งกิ่งนะก็คงต้องรอบ่าวมืด นะบ่าวมืดนะก็ตัดแต่งกิ่งพุ่มด้านในก็สวยงามมากเลยนะคะสวยจังเลย ว้าว บริเวณตรงนี้ก็เริ่มมีหญ้าเนาะเริ่มมีหญ้าขึ้นแล้ว นะเดี๋ยวเราก็อาจจะมาดู นะมาตัดตัดตัดออกสักหน่อยนะมันจะได้โล่งๆ นี่นะคะ อ่ะนะเดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไป นะ อ่ะนี่ค่ะเล็มๆออกก็ยังก็ดีนะ มันจะได้สวยงามเนาะนะคะ อันนี้เราก็ว่าเราจะต้อง ทำจุดตรงไหนนะคะอ่าจุดทำจุดตรงไหนทำอย่างไรให้ดูแล้วสวยงาม นะเราก็ช่วยกันดูแลไป นะคะโก เอฟ ซี ท่านผู้ชม มะละกอโอ้โหดกเลยอยู่ตรงไหนก็มีมะละกอเนาะ โอ้นี่อีกต้นหนึ่งนะ เอฟ ซี ยังไม่ออกลูกเลย อันนี้ออกลูกแล้วนะคะนี่ โอ้ เดินไปทางไหนก็มีแต่มะละกอทั้งนั้นเลยจุดตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะหญ้ากำลังขึ้นเยอะเลย เนี่ยค่ะหญ้ากำลังขึ้นเยอะนะคะข้างๆร้านกาแฟ อ่ะเดี๋ยวก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามา อ่าเล็มๆนะคะให้เขาออกสักหน่อยเนาะเขาจะได้ เอ่อมีความสวยงาม